นะครับไปเล่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตรวจเยี่ยมความพร้อมนะครับพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในอำเภอท่าชนะเพื่อเตรียมต้อนรับองคมนตรีที่มีกำหนดมาเยี่ยมติดตามโครงการนะครับ โดยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้โหเดินทางค่อนข้างจะลำบากนะฝนก็ตกนะหนองซีโบ
ใช่ค่ะเส้นทางค่ะ
ลงพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับตรวจความพร้อมในการตรวจเยี่ยมของพลเอกกัมปนาทรดิตองคมนตรีโดยจุดแรกไปที่ฝ่ายบ้านปลายน้ำตกอยู่ตรงอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงวะอะไรผู้ลำบากนักอยู่เข้าไปในเขานะตำบลปะส่งอำเภอท่าชนะนะครับซึ่งกรมชลประทานได้อนุญาตใช้พื้นที่สร้างเป็นฝ่ายทดน้ำคอนกรีตเชื่อมเหล็กพร้อมด้วยระบบส่งน้ำบ่อผักน้ำอีกสามจุดนะครับโดยเปิดใช้งานเมื่อปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับสามารถส่งน้ำในพื้นที่บ้านคลองรอกบ้านถาไม้ตำบลประสงค์ใช้ประโยชน์ สี่ร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือนและพื้นที่การเกษตรประมาณ แปดร้อยไร่อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีพร้อมทั้งเยี่ยมประชาชนนะครับที่ใช้ประโยชน์จากฝ้ายดังกล่าวด้วย
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านผู้ว่าก็ได้ลงพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลสมอทองอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่ในการเตรียมก่อสร้างโครงการฝ้ายบ้านเข้าเพลาและการสถานีสูบน้ำพร้อมกับระบบท่อส่งน้ำซึ่งก็เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อที่จะช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและก็มีน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงหน้าแล้งค่ะโดยการเป็นฝ้ายคอนกรีตขนาดสูงนะคะพร้อมด้วยสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าและการระบบท่อส่งอาคารประกอบรวมไปถึงบ่อพักน้ำอีกสองแห่งขณะนี้ค่ะอยู่ในระหว่างการพิจารณาอนุญาตพื้นที่โครงการในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าท่าชนะด้านงบประมาณการก่อสร้างค่ะกรมชลประทานบอกว่าอยู่ในระหว่างการขอสนับสนุนจากทางสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
อืม อืมนะครับโอ้โหดูเส้นทางการเดินทางนะค่อนข้างจะยากลำบากทีเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ